พระพุทธเจ้าตรัสถึงพระภิกษุประพฤติผิดศีลอย่างไร สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่ละเอียดอ่อน แต่สำคัญมากในพระพุทธศาสนา และข่วงนี้มีข่าวที่ไม่น่าเลื่อมใส และทำให้เสื่อมศรัทธาของชาวพุทธ นั่นคือพระภิกษุทุศีล หรือพระที่ประพฤติผิดวินัย พระพุทธองค์ทรงตรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ในหลายพระสูตรและพระวินัย และทรงเปรียบเทียบไว้อย่างชัดเจนว่า ผลกรรมและโทษของพระทุศีลมีมากมาย ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เราจะเริ่มจาก 25 ข้อพุทธวจนะที่ชี้ชัดในเรื่องนี้ครับ มีบางท่านพูดว่า ศาสนาไม่ได้เสื่อม แต่ที่เสื่อมคือคนในศาสนา ถ้าจะพูดแบบนั้นก็ใช่ แต่ถ้าจะมองกลับกัน องค์ประกอบโดยรวมของพุทธบริษัททั้งสี่ก็ถือว่าชาวบ้านเสื่อมศรัทธาในพระสงฆ์ดังที่เป็นข่าวเกือบทุกวันทำให้พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย มีความละอายที่จะอยู่ในเพศบรรพชิตได้ ในส่วนที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้ว ท่านก็ไม่ได้สะทกสะท้านอยู่แล้วไอ้เรื่องนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่าพระภิกษุทุศีลเป็นผู้ทำศาสนาเศร้าหมอง เปรียบเหมือนไฟไหม้ โรคร้าย หรือเปลวเพลิงที่ทำลายบ้านเรือน พระภิกษุทุศีลยังเป็นภัยต่อหมู่คณะทำสงฆ์ให้มัวหมอง เปรียบเหมือนคนเน่าในกองเกลือ หรือเสี้ยนหนามในหมู่สงฆ์แม้พระภิกษุเหล่านี้ห่มผ้าเหลืองก็เหมือนซากศพ หรือบ่อน้ำโสโครก เพราะไม่ได้สร้างประโยชน์ทางธรรม พระพุทธองค์ตรัสว่า พระภิกษุทุศีลเมื่อสิ้นชีวิตย่อมเข้าถึงอบาย ทุกติ วินิบาต นรก การปิดบังอาบัติและไม่เปิดเผยความผิด ยิ่งทำให้โทษบาปหนักขึ้น และทำสงฆ์เสื่อมลง พระพุทธองค์ใช้อุปมามากมาย เพื่อให้เราเข้าใจ เช่น อยากเยื่อในบาตรทำให้หมู่สงฆ์สกปรก โคเขาเดียว ไม่สมบูรณ์ ไม่งามในหมู่โค ผู้ถือมีดบาดตนเองทำลายตนเองด้วยพฤติกรรมไม่ดี ดอกไม้ในกองขยะแม้ภายนอกสวย แต่เสียหายจากสิ่งแวดล้อม หนี้ก้อนใหญ่ ซากศพ เปลือกตม เสี้ยนหนาม เปรียบโทษภัยของพระทุศีล ทั้งทางกาย ทางใจ และต่อหมู่คณะ พุทธวจนะว่า ด้วยพระภิกษุทุศีล 1. พระภิกษุทุศีลเป็นผู้ทำศาสนาเศร้าหมอง พระภิกษุผู้ทุศีลเป็นผู้มีความประพฤติเลวทราม เป็นดังไฟไหม้ เป็นดังโรคร้าย เป็นดังขุมแห่งความฉิบหาย ย่อมทำพระศาสนาให้มัวหมอง สัมยุตตนิกายมหาวารวรรคพระไตรปิฎก เล่ม 18 2. พระภิกษุทุศีลเป็นผู้มีภัยใหญ่ สมณะหรือพราหมณ์ทุศีลเป็นผู้มีภัยใหญ่ เป็นผู้มีความคับแค้นใหญ่ ย่อมไม่เจริญในพรหมจรรย์ อังคุตตรนิกายจตุกนิบาต เล่ม 21 3. พระภิกษุทุศีลเมื่อตายไปตกนรก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระภิกษุทุศีล เมื่อตายไปแล้ว ย่อมเข้าถึงอบาย ทุกขติ วินิบาต นรก อังคุตตรนิกายทศกนิบาต เล่ม 24 4. พระภิกษุทุศีลเหมือนเปลือกตม พระภิกษุทุศีลเปรียบเหมือนเปลือกตม เหมือนก้อนหินผูกคอจมลง ย่อมไม่อาจตั้งมั่นอยู่ในพรหมจรรย์ได้ อังคุตตรนิกายฉักกนิบาต เล่ม 22 5. พระภิกษุทุศีลเป็นภัยต่อหมู่คณะ พระภิกษุทุศีลเปรียบเหมือนคนเน่าเสียในกองเกลือ ย่อมทำให้เสียไปทั้งกอง ฉันใดพระภิกษุทุศีลก็ฉันนั้น ย่อมทำสงฆ์ให้มัวหมอง พระวินัยปิฎกมหาวรรค เล่ม 4 6. พระภิกษุทุศีลเหมือนหยากเยื่อในบาตร พระภิกษุผู้ทุศีลเปรียบเหมือนหยากเยื่อในบาตร ย่อมทำให้บาตรนั้นสกปรกเหม็น ฉันใด พระภิกษุผู้ทุศีล ก็ฉันนั้น ย่อมทำหมู่สงฆ์ให้เศร้าหมอง อังคุตตรนิกายฉักกนิบาต เล่ม 22 7. พระภิกษุทุศีลถูกติเตียนทั้งในโลกนี้ และเมื่อตายไปย่อมไปสู่อบาย ทุกขติ วินิบาต นรก อังคุตตรนิกายเล่ม 20 8. พระภิกษุทุศีลเหมือนหนี้ก้อนใหญ่ พระภิกษุทุศีลเปรียบเหมือนคนมีหนี้ก้อนใหญ่ ย่อมมีความคับแค้นใจรุมเร้า ย่อมไม่เจริญในพรหมจรรย์นี้ อังคุตตรนิกายจตุกนิบาตเล่ม 21 9. พระภิกษุทุศีลถูกเรียกว่าคนเน่าในสงฆ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ทุศีลในสงฆ์นี้ แลย่อมเป็นเหมือนคนเน่าในหมู่ญาติ ย่อมทำสงฆ์ให้มัวหมอง พระวินัยปิฎกมหาวรรคเล่ม 4 10. พระภิกษุทุศีลไม่ควรกราบไหว้ บุคคล10จำพวก อันภิกษุไม่ควรไหว้ พระภิกษุทุศีลเป็นหนึ่งในจำพวกนั้น พระวินัยปิฎกมหาวรรคเล่ม 4 หน้า 3 11 พระภิกษุทุศีลเหมือนต้นไม้ผุ พระภิกษุผู้ทุศีลเปรียบเหมือนต้นไม้ผุ ย่อมไม่อาจเจริญงอกงามได้ อังคุตตรนิกายฉักกนิบาต เล่ม 22 12 พระภิกษุทุศีลเป็นเสี้ยนหนามในสงฆ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระภิกษุทุศีลย่อมเป็นเสี้ยนหนามแก่สงฆ์ ทำสงฆ์ให้มัวหมอง พระวินัยปิฎก มหาวรรคเล่ม 4 13 พระภิกษุทุศีลเสื่อมทั้งโลกนี้และโลกหน้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระภิกษุทุศีล ย่อมเสื่อมทั้งโลกนี้และโลกหน้า อังคุตตรนิกายทัศกนิบาต เล่ม 24 14 พระภิกษุทุศีลเหมือนเรือรั่ว พระภิกษุทุศีลเปรียบเหมือนเรือรั่ว ย่อมไม่สามารถข้ามฟาก คือพ้นจากทุกข์ได้ อังคุตตรนิกายฉักกนิบาต เล่ม 22 15 พระภิกษุทุศีลประพฤติพรหมจรรย์เปล่า พระภิกษุทุศีลเป็นผู้มีศีลด่างพร้อย ประพฤติพรหมจรรย์เปล่า ย่อมไม่ได้ประโยชน์ แม้เพียงเล็กน้อย คุตถกนิกาย ธรรมบท พระไตรปิฎก เล่ม 25 16 พระภิกษุทุศีลเป็นผู้มีมลทิน พระภิกษุทุศีลเป็นผู้มีมลทินเหมือนบ่อน้ำโสโครก แม้ห่มผ้าเหลืองก็ไม่ควรชื่อว่าเป็นสมณะ ธรรมบท คาถา 9 เล่ม 25 17 พระภิกษุทุศีลเป็นผู้ขี้ขลาดในธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระภิกษุทุศีลย่อมเป็นขี้ขลาดในธรรม เป็นผู้สะดุ้งต่อธรรม ไม่อาจดำรงมั่นได้ อังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาต เล่ม 22 18 พระภิกษุทุศีลไม่ควรได้ของเคารพ ของเคารพอันใดอันหนึ่งที่สงฆ์จัดไว้ พระภิกษุทุศีลไม่ควรได้ของเคารพนั้น พระวินัยปิฎก มหาวรรค เล่ม 4 19 พระภิกษุทุศีลเสมือนผู้ถือมีดบาดตนเอง พระภิกษุผู้ทุศีลย่อมเป็นดังคนถือมีดบาดตนเอง ย่อมเสื่อมจากพรหมจรรย์นี้ สัมยุตตนิกายสกาทวรรคเล่ม 15 20 พระภิกษุทุศีลมีชีวิตอยู่ก็เป็นภัยใหญ่ ตายไปแล้วย่อมเข้าถึงอบาย ทุกขติ วินิบาต นรก อังคุตตรนิกายสัตตกนิบาต เล่ม 23 หน้า 152 21 พระภิกษุทุศีลย่อมเศร้าหมองด้วยตนเอง พระภิกษุทุศีลเป็นผู้เศร้าหมองเอง เหมือนดอกไม้สดที่ถูกโยนลงในกองขยะ ย่อมไม่เจริญงอกงาม อังคุตตรนิกายฉักกนิบาต เล่ม 22 22 พระภิกษุทุศีลเหมือนโคเขาเดียว พระภิกษุทุศีลย่อมเป็นเหมือนโคเขาเดียว ไม่งามไม่สมบูรณ์ในหมู่โค อังคุตตรนิกายสัตตกนิบาต เล่ม 23 23 พระภิกษุทุศีลถูกบัณฑิตตำหนิ พระภิกษุทุศีลย่อมถูกบัณฑิตทั้งหลายติเตียน ไม่เป็นที่เคารพนับถือ สัมยุตตนิกายสกาทวรรคเล่ม 15 24 พระภิกษุทุศีลเหมือนซากศพ พระภิกษุทุศีลถึงห่มผ้าเหลืองก็เป็นเพียงการห่มซากศพ ไม่ใช่การห่มผ้าอันประเสริฐ ธรรมบทเล่ม 25 25 พระภิกษุทุศีลไม่อาจบรรลุธรรม พระภิกษุทุศีลย่อมไม่อาจบรรลุคุณธรรมอันสูง ไม่อาจแทงตลอดสัจจะได้ มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก์ ทั้งหมดทั้งมวลที่นำมาเรียบเรียงพูดคุย ให้กับพุทธศาสนิกชนได้รับทราบ เกี่ยวกับพระวินัยของพระภิกษุ เพื่อเป็นเครื่องจรรโลงพระศาสนา มิใช่โจมตีพระสงฆ์แต่ประการใด